ออกแบบกรอบรูปวงกลม Vector Frame Adobe Illustrator นะครับ อันนี้จะเรียกว่าเป็นกรอบรูปหรือจะเป็นกรอบที่จะนำไปใส่ข้อความหรือจะนำไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่เรานะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool แล้วก็เลือก New Artboard แล้วก็จัดวางนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้พี่จะเลือกเส้นเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ความหนาของเส้น ให้เห็นชัดๆ พี่ก็จะเลือกสักประมาณ4 point นะครับ จัดวางให้อยู่กลางหน้า artboard เราเลือกวงกลมวงนี้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Effect Distort and Transform เลือก Zigzag ตรงนี้ติ๊ก Preview อันนี้เราจะมาสร้างหยักให้กับวงกลมกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นการสั่งให้มันรอยหยักมันบุ๋มโลกมา มันลึกหรือว่ามันสูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันมองได้เป็น2แบบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนของหยัก ถ้ามาทางนี้จำนวนหยักก็จะเยอะนะครับ ที่จะต้องการสักประมาณ นี้นะครับ ส่วนตรง point พี่จะเลือกถ้าเลือกเป็น corner มันก็จะเป็นมุมแหลมๆ แต่ถ้าเราเลือกเป็น smooth ในคลิปนี้พี่จะเลือกเป็น smooth มันก็จะเป็นหยักแบบนี้แบบป้านๆนะครับ จากนั้นพี่ก็จะกดโอเค หลังจากนั้นพี่ก็จะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front นะครับ อันนี้ถูก Copy แล้วก็ Paste แล้วนะครับ แต่มัน Paste อยู่ที่เดิมมันก็เลยมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่เครื่องมือ Rotate Tool เอามาวางตรงกลางที่จุดคำว่า Center นะครับ Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ ตรง Angle เราจะสามารถปรับนะครับ ปรับ เราต้องการให้มันอยากสวยขนาดไหนเราก็ปรับเอาได้นะครับ สำหรับพี่ต้องการสักประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือ 36 องศา เมื่อได้แบบนี้แล้วพี่ก็กดคำว่าโอเค หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ selection tool นะครับ คลิกทิ้งไปครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Expand Appearance จากนั้นก็มาที่ Windows นะครับ มาที่ Pathfinder แล้วก็มาเลือก Minus Back แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคำสั่ง Minus Back นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ลักษณะของ กรอบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะ Ctrl C Ctrl V เป็นการ Copy แล้วก็เพจมาอีกหนึ่งอัน อันนี้ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ ส่วนตรงนี้พี่ก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปแล้วก็เลือกลงมาตรงนี้ สั่งสีด้วยกันตรงนี้จะมี stroke เป็น none ส่วนสีพื้นพี่จะเลือกเป็นสีเขียวนี้ อันนี้ เส้นถ้าเส้นหนาไปเส้นบางไปก็เพิ่มความหนาได้ครับ เนี่ยครับ ออกแบบกรอบรูปวงกลมนะครับด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura555 ด้วยนะครับสวัสดีครับ